อ้าวทำไมนั่งคนเดียวไม่ไปนั่งกับเพื่อนล่ะ
คุณครูก็ไปถามเพื่อนสิคะ
อ้าวทำไมพวกเธอไม่นั่งกับเพื่อน
ก็ตามมีตัว corruption ใครจะนั่งด้วยล่ะ
ฉันคืออะไร ก็แบบนี้ไงอาจารย์
โกหกนั้นตายตกนรก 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 คนเราทุกวันนี้ทุกคนอยู่ในวงเวียนวนความขัดแย้งเกิดเป็นคนหากินและต้องขันแข่งแย่งกันชิงกันทำลายกัน ชิงกันแย่งกันทำลายกัน แย่งกันชิงกันทำลายกัน เขาหลอกกันต้มกันโกหกกันโกหกนั้นตายตกนรก โกหกนั้นตายตกนรก โกหกนั้นตายตกนรก โกหกนั้นตายตกนรก
เป็นไรอ่ะ
ตังกูหายอ่ะ
อ้าวแล้วไปทำยังไงถึงหายอ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันมันหายไปได้ไง
เฮ้ยเมื่อวานบีบีกูก็หายอ่ะ
เอาหายที่ไหนอ่ะ
ที่โรงอาหาร
อ้าวมี่ซื้อบีบีมาใหม่เหรอ
ก็แม่ซื้อให้อ่ะ
หรอ
อืม
เปล่าเขาว่าต้องเป็นบีบีเองแน่เลยอ่ะ ที่มันเอาไปอ่ะ
เออข้าก็ว่าข้าเห็นอยู่บ่อย
วันนั้นตังค่าที่หายมันเอาไปวะเองเห็นปะ
ๆเออข้าว่าข้าก็เคยเห็นอยู่อ่ะ